เคยมีใครสงสัยกันไหมครับว่าแค่ความคิดแวบเดียวเนี่ย โดยเฉพาะในวินาทีสุดท้ายของชีวิต มันจะเปลี่ยนชะตาของเราไปได้ทั้งชาติเลยจริงหรอ วันนี้เรามีเรื่องเล่าที่น่าทึ่งมากๆครับ เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ความคิดสุดท้ายของเขา ความคิดที่เต็มไปด้วยศรัทธาแค่แวบเดียวก่อนตาย ด้วยเปลี่ยนโลกหลังความตายของเขาไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว และแก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็อยู่ในพุทธพจน์บทนี้เลยธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ คือถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ ทุกอย่างมันเริ่มที่ใจนั่นเองครับ ถ้าใจเราดี ใจเราผ่องใส ไม่ว่าจะพูดจะทำอะไร ความสุขก็จะตามมาเหมือนเงาตามตัวเลย ซึ่งนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนา เรื่องราวของมัทธกุณฑลีที่เรากำลังจะเล่าให้ฟัง เอาล่ะครับ เรื่องของเราเนี่ยเริ่มต้นที่เมืองสาวัตถี มีพราหมณ์คนหนึ่งโอ้โห รวยมากครับ เป็นมหาเศรษฐีเลย แต่ก็นั่นแหละครับ กลับเป็นคนที่แบบขี้เหนียวสุดๆ ไม่เคยทำบุญให้ทานกับใครเลย แล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่มีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าเลยแม้แต่น้อย เหมือนกับว่าความรวยของเขานี่แหละครับ กลายเป็นเครื่องพันธนาการที่ทำให้เขายึดติดอยู่กับสมบัติ จนกลายเป็นความทุกข์ไปซะเอง คือมันน่าเศร้ามากเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ พ่อรวยล้นฟ้า แต่ลูกชายคนเดียวที่ชื่อว่ามัทธกุณฑลีเนี่ยกำลังป่วยหนักใกล้ตาย แต่พ่อกลับไม่ยอมเสียเงินสักบาทเพื่อรักษาลูก โอ้โห แค่เพราะว่าเสียดายเงิน ความตระหนี่มันบังตาจนไม่เห็นคุณค่าชีวิตของลูกตัวเองเลย แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คือด้วยความที่กลัวว่าถ้ามีคนมาเยี่ยมไข้ลูกชายที่บ้าน แล้วจะมาเห็นข้าวของเงินทองของตัวเอง กลัวคนจะมาขอความช่วยเหลือว่างั้นเถอะ เขาเลยทำสิ่งที่แบบโหดร้ายมาก คือ ย้ายลูกชายที่กำลังจะตายเนี่ย ให้ออกไปนอนรอความตายอยู่ตรงชานนอกบ้าน คิดดูสิครับ ใจคอทำด้วยอะไร แต่ในจุดที่ดูเหมือนจะมืดมนที่สุดนี่แหละครับ เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเปลี่ยนไป มันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้น พอใกล้จะรุ่งเช้าครับ ด้วยพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงทราบถึงชะตากรรมของเด็กหนุ่มคนนี้ พระองค์ก็เลยเสด็จมาโปรดด้วยตัวเองเลยครับ แล้วก็ปรากฏกายขึ้นพร้อมกับรัศมีหกสีที่เปล่งประกายออกมา สว่างไสวไปทั่วบริเวณนั้นเลย เป็นภาพที่แบบน่าอัศจรรย์ใจมากๆ ตอนนั้นมัตตกุณฑลีนอนหันหน้าเข้าบ้านนะครับ ก็คือหันหลังกับแสง นั้น แต่พอเห็นแสงที่มันเจิดจ้าขนาดนั้น แสงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ด้วยความสงสัยบวกกับเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายที่มี เขาก็พยายามฝืนร่างกายที่อ่อนแรง พลิกตัวกลับมาเพื่อจะดูให้ได้ว่า แสงนั้นมันมาจากไหนกันแน่ แล้วในวินาทีนั้นเองครับ ที่เขาได้เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า จิตใจของมัตถกุณฑลีก็พลันเกิดความศรัทธา ความเลื่อมใสแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิตเลย ถึงแม้ร่างกายจะไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้นกราบนะครับ แต่เขาก็ได้ทำบุญครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต นั่นก็คือการประนมมือขึ้นไหว้ ด้วยใจที่บริสุทธิ์และเต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาจริง ๆ แล้วผลของบุญแค่ครั้งเดียวนั้นแหละเหรอครับ โอ้โห สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดเลยครับ คือพอสิ้นใจปุ๊บ ด้วยพลังของจิตที่ศรัทธาแค่แวบเดียวนั้น มัทธกุลลีก็ได้ไปเกิดใหม่ทันทีเลยครับ กลายเป็นเทพบุตร อยู่ในวิมานทองคำหลังใหญ่โตบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แวดล้อมไปด้วยนางฟ้าแล้วก็สมบัติทิพย์อีกมากมายเลย แต่ในขณะเดียวกัน ตัดภาพกลับมาที่โลกมนุษย์นะครับ พ่อของเขาคนที่ขี้เหนียวคนนั้น กลับต้องจมอยู่กับความทุกข์ทรมาน ร้องไห้คร่ำครวญไปที่ป่าช้าทุกวันวันๆคิดถึงแต่ลูกชายที่จากไป คือมันเป็นภาพที่ตัดกันแบบสุดขั้วเลยครับ ระหว่างชีวิตใหม่ของลูกบนสวรรค์ กับความทุกข์ของพ่อบนโลกมนุษย์ พอเทพบุตรมัทธกุณฑลีมองลงมาจากวิมาน แล้วเห็นพ่อตัวเองกำลังเศร้าโศกเสียใจแบบนั้น แบบไร้ประโยชน์สิ้นดี เขาก็เลยคิดว่าไม่ได้การละ ต้องหาทางสั่งสอนบทเรียนสำคัญกับพ่อสักหน่อย ว่าแล้วเขาก็จำแลงกายให้กลับไปมีหน้าตาเหมือนตอนที่ยังเป็นมัทธกุณฑลีคนเดิมเป๊ะๆเลยครับ แล้วก็ไปปรากฏตัวใกล้ๆพ่อของตัวเองในป่าช้า แกล้งทำเป็นยืนร้องไห้ฟูมฟายเหมือนกัน พอพราหมณ์เห็นเข้าก็สงสัยสิครับ เลยเดินไปถามว่าร้องไห้ทำไม เทพบุตรในร่างเด็กหนุ่มก็เลยตอบกลับไปแบบเพี้ยนๆเลยครับ บอกว่า ผมร้องไห้เพราะว่าราชรถทองคำของผม มันไม่มีล้อ ผมอยากได้ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์มาทำเป็นล้อรถ คือพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้สุดๆเลย เพื่อให้พ่อตัวเองได้ฉุกคิด พอได้ยินแบบนั้น พราหมณ์ก็หัวเราะก้ากเลยสิครับ แล้วก็ด่าเด็กหนุ่มคนนั้นว่า เจ้าโง่เอ้ย ไปอยากได้ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวก็ตรอมใจตายกันพอดี คือตำหนิเขาเต็มที่เลยนะครับ โดยที่ไม่ได้มองย้อนกลับมาดูตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วนี่แหละครับ คือหมัดเด็ด เทพบุตรสวนกลับทันที ด้วยคำถามที่ทำเอาพราหมณ์ถึงกับจุก ถามว่า แล้วใครกันแน่ที่โง่กว่ากัน ระหว่างคนที่ร้องไห้เพื่อสิ่งที่ยังมองเห็นอยู่ กับคนที่ร้องไห้เพื่อสิ่งที่มองไม่เห็นอีกต่อไปแล้ว โอ้โหคำถามนี้ทำเอาพราหมณ์นิ่งอึ้งไปเลยครับ ต้องหันกลับมาคิดทบทวนทันทีว่าเออ แล้วตกลงใครกันแน่ที่กำลังทำเรื่องโง่ๆอยู่ ในที่สุดพราหมณ์ก็ได้สติครับ พอได้สติปุ๊บ เทพบุตรก็เลยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง บอกว่า ผมนี่แหละคือมัทธกุณฑลีลูกของท่านเอง ที่ได้มาเกิดใหม่เป็นเทพบุตรบนสวรรค์ แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าที่ได้มาเกิดดีแบบนี้ ก็เพราะผลบุญจากจิตที่ศรัทธาในพระพุทธเจ้า แค่ครั้งเดียวก่อนตายเท่านั้นเอง พอได้ยินแบบนั้น แถมลูกชายยังแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูอีก พราหมณ์ที่เคยไม่เชื่อเรื่องอะไรเลย ก็เกิดศรัทธาขึ้นมาแบบเต็มหัวใจทันทีครับ แล้วก็รีบเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อจะไปถามเรื่องราวทั้งหมดให้กระจ่าง พระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันเรื่องราวทั้งหมดว่าเป็นเรื่องจริงครับ แล้วเพื่อที่จะให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นได้เห็นกับตาตัวเอง พระองค์ก็ทรงอธิษฐานจิต เรียกให้เทพบุตรมัตถกุณฑลี ปรากฏกายพร้อมกับวิมานทองคำให้ทุกคนได้เห็น โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าทุกคนที่นั่นจะทึ่ง แล้วก็อัศจรรย์ใจกันขนาดไหน หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็เลยสรุปเป็นคำสอนสำคัญให้ทุกคนฟังครับ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ใจของเรานี่แหละ ใจเป็นตัวนำเป็นนายของการกระทำและคำพูดทั้งหมด ถ้าเราคิดดี มีใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส ผลลัพธ์ดีๆ ความสุข มันก็จะตามมาเอง เหมือนเงาที่ไม่มีวันหนีจากตัวเราไปไหนได้เลย และพอฟังธรรมเทศนาจบนะครับ ทั้งพราหมณ์ผู้เป็นพ่อ แล้วก็เทพบุตรมัตตกุณฑลี ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน ซึ่งก็คืออริยบุคคลขั้นแรกในพระพุทธศาสนานั่นเองครับ เรียกว่าจบแบบ happy ending สำหรับทั้งคู่เลย ทีนี้พอฟังเรื่องราวทั้งหมดจบแล้ว มันก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เรากลับมาขบคิดกันต่อนะครับ จากเรื่องของมัทธกุณฑลีเนี่ยเราก็ได้เห็นถึงพลังที่มันมหาศาลมากๆของจิตใจ โดยเฉพาะในวาระสุดท้ายของชีวิต ก็เลยน่าคิดนะครับว่าพลังของความคิดแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันจะสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของคนคนหนึ่งได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วแต่ละท่านล่ะครับ คิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง ลองมาแบ่งปันมุมมองกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์